สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการสรุป Oppday ภายใน ห้า นาที วันนี้พบกับหุ้น BEC หรือบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ หุ้น BEC อยู่ในกลุ่มบริการหมวดสื่อและสิ่งพิมพ์ โดยบริษัทประกอบธุรกิจ สอง กลุ่มดังนี้ กลุ่มแรกคือกลุ่มธุรกิจคอนเทนต์ แพลตฟอร์มโทรทัศน์ ดิจิทัลแพลตฟอร์ม การจัดจำหน่ายลิขสิทธิ์ในต่างประเทศค่ะ กลุ่มที่สองคือธุรกิจสนับสนุน เช่นการให้บริการสารสนเทศ และบริการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตค่ะ สำหรับภาพรวมการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในปี สองพันยี่สิบ บริษัทได้ปิดช่องอนาล็อกและขายบริษัทย่อยหรือ บี อี ซี Tero ที่ขาดทุนมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปีออกไป รวมทั้งขายบริษัทที่ไม่ได้มีการดำเนินงานเพื่อลดผลขาดทุนค่ะ กลยุทธ์ในตอนนี้ผู้บริหารมองว่าจะเป็นผู้ผลิตด้านคอนเทนต์ จึงทำให้ต้นทุนลดลง เนื่องจากสามารถนำไปขายได้หลายแพลตฟอร์มภายใต้การผลิตครั้งเดียว สำหรับต้นทุนใน สาม ปีที่ผ่านมาลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การขายให้กับต่างประเทศเป็นรายได้เสริมที่เข้ามาในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา ในตอนนี้บริษัทมีแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นของตัวเองคือ ซี เอช สาม Plus โดยสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อรับชมแบบไม่มีโฆษณาได้ค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ หนึ่ง นี้นะคะ ต้นทุนลดลง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year เอส จี แอนด์ เอ ลดลง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ในส่วนของกำไรเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งก็เป็นบวกมา สาม ไตรมาสแล้ว เงินสดเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในสิ้นปีที่ผ่านมา สำหรับยอดขายในไตรมาสที่ หนึ่ง ลดลง ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากไตรมาสที่ หนึ่ง เป็น low season และรายได้จาก บี อี ซี Tero ลดลงจากการขายออกไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ ในส่วนแผนการเติบโตของบริษัทนะคะ ผู้บริหารจะเน้นเพิ่มรายได้ของ Prime Time ค่ะ วางแผนการปล่อยละครและนำละครมารีรันให้มากขึ้น เพิ่มรายการข่าวที่เป็น Non Prime Time ขยายธุรกิจไปในประเทศที่มีกำลังซื้อมากขึ้น โดยจะไปในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี เนื่องจากเมื่อก่อนได้ไปจีนมาแล้วค่ะ สำหรับยอดขายในต่างประเทศตั้งเป้า ห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งตอนนี้ขายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่เหลืออยู่ใน Backlog ค่ะ ส่วน Digital Platform ก็ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทเช่นกันค่ะ สุดท้ายเป็นช่วงถามตอบค่ะ เรื่องแรกเป็นรายได้โฆษณา ตั้งเป้าหมายไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเพิ่มละครช่วงหัวค่ำ โดยก่อนหน้านี้ปล่อยละครที่เป็นรีรันเพื่อลดต้นทุนค่ะ ถัดไปเป็นเรื่องรายการข่าวที่มีการขยายเวลาออกอากาศให้นานมากขึ้น แต่ว่าต้นทุนก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนของรายการเรื่องเล่าเช้านี้เคยมี utilization rate ที่ประมาณ สามสิบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องรอยอดคนดูประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน จึงจะพิจารณาขยายเวลาออกอากาศค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ บริษัทไม่สามารถถ่ายละครได้เท่าที่ควร แต่อย่างไรก็ตามละครที่มีอยู่ในมือ ตอนนี้สามารถออกอากาศได้ถึงประมาณไตรมาสที่สี่ค่ะ โดยสรุปนะคะ ไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หุ้น BEC รายได้ลดลง แต่สามารถบริหารต้นทุนได้ดี ทำให้กำไรเพิ่มขึ้นแบบ year on year มีแบ็กล็อกละครอยู่ ถึงแม้ว่าการถ่ายทำจะชะลอตัวในช่วงโควิด สิบเก้า ส่วนรายการเรื่องเล่าเช้านี้มี utilization rate ที่มากขึ้นค่ะ สุดท้ายต้องติดตามผลตอบรับจากรายการที่มีอยู่ และการบุกไปตลาดต่างประเทศ รวมทั้งการบริหารต้นทุนของบริษัทค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการสรุปประเด็นสำคัญของบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ฟังกันแบบสั้นๆ ถ้าท่านใดสนใจสามารถนำข้อมูลไปทำการบ้านต่อเพิ่มเติมได้ค่ะ และสุดท้ายทางช่องเราก็มีคอร์สออนไลน์ ก่อนลงทุนหุ้นแนว วี ไอ สำหรับมือใหม่ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ at Mr.LikeStock ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ